ขอบ ประโยชน์ของ ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาน้ำไม่ไหลถ้า ฝรั่งลูกนี้ยังไม่ได้ห่อเลย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ ทองอุไรนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกค่ะ ขอบคุณพี่มาร์ค AI ค่ะ สวัสดีมีความสุข ว้าว หัวปีสุดแล้ว หัวปีสุดแล้ว ปีนี้ก็จะปลูกพริกนะคะ พริกก็กำลังงอกเลยค่ะ ขอบคุณฝนที่ตกนะคะ ไม่รู้จะมีแดดไหมเมื่อวานฝนตกแรงค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะมีแดดไหมเมื่อวานฝนตกแรงค่ะเพื่อนๆเมื่อวานฝนตกแรง ทองอุไรนะคะ ฝนตกแรงไลฟ์สดนะคะ จะพาลูกไป ทำธุระค่ะ ฝนตกแรงมาก ปีนี้ก็จะปลูกพริกปลูก ของกิน สวัสดีเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ วาน ว้าว หัวปีสุดแล้ว หัวปีสุดแล้ว วาน ทองอุไรนะคะ ประโยชน์ของ ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาน้ำไม่ไหล ฝรั่งลูกนี้ยังไม่ได้ห่อเลย ว้าว หัวปีสุดแล้ว หัวปีสุดแล้ว ไม่รู้จะมีแดดไหมเมื่อวานฝนตกแรงค่ะเพื่อนๆไลฟ์สดนะคะ จะพาลูกไป ทำธุระค่ะ ฝรั่งลูกนี้ยังไม่ได้ห่อ ไม่รู้จะมีแดดไหมเมื่อวานฝนตกแรงค่ะเพื่อนๆสวัสดียามเช้าชม ความสดชื่นหัวปีสุดแล้วค่ะเพื่อนๆ ทองอุไรนะคะ ทองอุไรนะคะ ประโยชน์ของ ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาน้ำไม่ไหลนะคะ ส้มค่ะ ปีนี้ก็จะปลูกพริกนะคะ พริกก็กำลังงอกเลยค่ะ ขอบคุณฝนที่ตกนะคะ นะคะ ส้มค่ะนะคะ ส้มค่ะ เมื่อวานฝนตกแรง ฝนตกแรงว่า ไลฟ์สดนะคะ จะพาลูกไป ทำธุระค่ะ ฝนตกแรงเมื่อวาน ประโยชน์ของ ทำแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาน้ำไม่ไหลถ้า วานฝนตกแรง สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ยังไม่ได้สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ ทองอุไรนะคะ วาน ประโยชน์ของ ทำแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาน้ำไม่ไหล ไม่รู้จะมีแดดไหมเมื่อวานฝนตกแรงค่ะเพื่อนๆ ว้าวหัวปีสุดแล้ว หัวปีสุดแล้ว ฝนตกแรงเมื่อวานนะคะ ส้มค่ะ เมื่อวานฝนตกแรง น้ำได้เนาะ เปิดน้ำอาบได้เนาะ มะละกอ ฝนตกแรงไลฟ์สดนะคะ จะพาลูกไป ทำธุระค่ะ ว้าวหัวปีสุดแล้ว หัวปีสุดแล้ว สวัสดียามเช้าชม ความสดชื่นหัวปีสุดแล้วค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ก็จะปลูกพริกนะคะพริกก็กำลังงอกเลยค่ะ ขอบคุณฝนที่ตกนะคะ สวัสดียามเช้าชม ความสดชื่นหัวปีสุดแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบค่ะ ไม่รู้จะมีแดดไหมเมื่อวานฝนตกแรงค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานฝนตกแรง ฝรั่งลูกนี้ยังไม่ได้ห่อเลย ไม่รู้จะมีแดดไหม